สวัสดีจ้า เออป่า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ น้องคำแพงเนาะ ตอนนี้ตอนเช้าวันที่ 29 เนาะ 29 มีนาคม 2566 แล้ว มื้อนี้มื้อดีนะคะ วันพระ เพ่นกับน้องคำแพง พี่ประหัสแม่แล้วก็เจ๊เดือนสกาวนะคะ พากันมาอีหยังก็หน้าขวัญเพิ่นเอิ้นไหว้ศาลปู่ตาเนาะ ไหว้ศาลปู่ตารักบ้านเนาะ รักบ้าน ปู่รักบ้านค่ะ นี่ค่ะ มีหัวหมู มีไก่เนาะ ผลไม้ รากไม้ น้ำขาว น้ำแดงนะคะ อีหยังลูก ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเนาะ แม่ขวัญ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงแนวทางเจ้าให้ FC ทั้งช่อง
บ่ไปหาเจ้าบ่เห็นเด้
พุ่นศาล เออ อันนั้นพุ่น หลบฝนอยู่อันศาลาพุ่น
ศาลาคือบ่เห็นหรอก
แล้วแล้วนี่เนาะ ลาปู่แล้ว ได้ตัวใดนั่น เลขธูปได้ตัวใดนี่
เดี๋ยวไปฮอดบ้านเฮาจังพัก เขาได้เข้า
เอาฝนอุ้มน้อง
ยังละหัวเธอไปไสมา
ไปหลบฝนเนาะ ไปอยู่กับไผ ไปเบิ่งงัวเลยไป เบิ่งกันค่ะ
ใจกันยาก
ยากเบิดซื้อหม่อง ได้ตัวใดเบิ่งดู มื้อนี้มาขอปู่ ปู่ให้ตัวใด มาเบิ่งดู ขอปู่ ปู่ให้ตัวใดค่ะ
ออกกับขาดก็ไปวัด
เอ้า 319
เอาไป
งามอยู่เด้เนาะ เลขนี้เนาะ 319
ของหวานนี่ ใส่ใส่
บ่เอาไปกินบ่ปู่ ของหวาน
เอาใส่ เอาแตงใส่ให้เพิ่นโลด
ค่ะ
แล้ว อันนี้เฮาเอาแล้ว
บ่มีถุงยาง
เอาน้ำจิ้มด้วยบ่
จ้ะ จุดธูปขอปู่เนาะ ขอศาลปู่ตา
นี่น้ำจิ้ม
สาม นี่เนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วค่ะ FC ตอนเช้า เมื่อเช้าไปไหว้ปู่เนาะค่ะ ไปศาลปู่ตาเนาะค่ะ ศาลหลักบ้านเนาะ กะเพ่นกะได้ให้ FC เห็นแล้วเนาะค่ะ ว่าได้ตัวใดเนาะ มีหยังก็ 319 เนาะค่ะ กะตอนนี้เนาะ เพ่นก็จะเอาแนวทางฮานอยกับลาวพัฒนาของปู่ 40 กับปู่ 45 เด้อค่ะ มาฝากมาต้อน FC เนาะ ก็มาเบิ่งบรรยากาศคำแพงเล่นโทรศัพท์กับหมู่ก่อนเนาะ เพิ่นมีหมู่มาเล่นนำค่ะเนี่ย YouTube ครับ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วยลูก เอา คำแพงตื่น สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว นั่นก็คือช่องสุดใจพารวย ทำไมถึงนอนอย่างนั้น <laughs> มันเย็นบ่
มันเย็น มันเย็น อากาศเย็นเลย
มันนอนเล่น
ฝนตกนี่แหละค่ะ
มันนอนเล่น ฝนฟ้าครึ้มเนาะค่ะ FC ครึ้ม ฝนสิตกอีหลีนั่นล่ะ มื้อเช้าก็ตกไปแล้วนะคะ ตอนไปไหว้ปู่ฝนแฮงว่าซั่น เฮ็ดหยังล่ะ YouTube นี่เนาะ เดี๋ยวเพ็ญจะเอาขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะ ของแนวทางฮานอยของปู่ 40 แล้วก็ปู่ 45 เนาะ ลาวพัฒนาด้วยเนาะ มื้อนี้มีทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอย ค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลข เพ็ญก็ขอกราบนมัสการปู่ 40 แล้วก็กราบขอบพระคุณปู่ทั้งสองด้วยเด้อค่ะเนาะ ที่เอาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องทุกๆ วันเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ มาเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าว่ามื้อนี้ของปู่ 40 จะได้ตัวใดเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของปู่ 40 วันนี้เนาะ กะปู่ให้มาค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 7 เด้อค่ะ วันที่ 29 เนาะ มีนาคม 2566 เนาะ วิ่งรูด 1 กับ 7 เนาะค่ะ ปู่จับคู่ให้ที่ 12 13 14 โอ้ ขอโทษ บ่มี 14 13 18 19 เนาะค่ะ แล้วก็ 37 87 97 แล้วก็ 72 เนาะค่ะ FC ค่ะ ตัวที่ปู่วงกลมให้ก็ปู่ที่เน้น ปู่เน้นให้ ปู่ขีดเส้นใต้ให้เด้อค่ะ FC เนาะ ค่ะ แนวทางฮานอยของปู่ 40 เนาะ รูด 1 กับ 7 จับคู่ที่ 12 13 18 เนาะ 19 แล้วก็ 37 87 97 72 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ แนวทางฮานอยเนาะค่ะ ได้ไปแล้วก็มาเบิ่งต่อแนวทางลาวพัฒนาเนาะของปู่ 40 เด้อค่ะ FC แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 40 วันที่ 29 เนาะค่ะ มีนาคม 2566 รูด 1 กับ 8 นะคะ FC รูด 1 กับ 8 จับคู่ให้ 12 13 14 15 แล้วก็ 82 83 84 85 เด้อค่ะ FC เนาะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 40 เนาะค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ ลาวพัฒนาของปู่ 40 รูด 1 กับ 8 เนาะ จับคู่ 12 13 14 15 นะคะ แล้วก็ 82 83 84 85 เนาะ ค่ะ เอา ได้แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาของปู่ 40 ไปแล้วนะคะ เฮาก็มาต่อเบิ่งของปู่ 45 กันเลยจ้าว่าจะได้ตัวใดเนาะ แนวทางฮานอยของปู่ 45 วันที่ 29 มีนาคม 2566 เนาะ รูด 8 เม็ดเดียวค่ะ FC รูด 8 เม็ดเดียวเนาะของปู่ 45 นะคะ FC จับคู่ให้ 82 83 84 ค่ะ 92 93 94 แล้วก็กัน 22 33 44 เนาะค่ะ เบิ้ลมี 22 33 44 นะคะ FC ส่วน 3 ตัวก็มี 483 แล้วก็ 493 นะคะ FC แนวทางฮานอยของปู่ 45 เด้อค่ะ รูด 8 เม็ดเดียว จับคู่ 82 83 84 92 93 94 แล้วก็ 22 33 44 เนาะค่ะ ส่วน 3 ตัวก็มี 483 แล้วก็ 493 เด้อค่ะ FC แนวทางฮานอยของปู่ 45 เนาะค่ะ ได้ไปแล้วมาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของปู่ 45 กันเลยจ้าเนาะ อะไร YouTube ครับ อย่าเสียงดัง แม่ทำงานอยู่ครับ ค่ะ ลาวพัฒนาของปู่ 45 วันนี้ รูด 2 กับ 8 เด้อค่ะเนาะ 2 กับ 8 เนาะ จับคู่ 3 ตัวให้มี 428 แล้วก็ 429 เนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วมีเลขสี่ตัวด้วยเนาะค่ะ ของปู่ 45 เลขสี่ตัวก็มี 2849 เนาะค่ะ FC เนาะ 2849 เนาะ ของปู่ 45 เนาะ จับคู่สองตัวให้มี 28 29 แล้วก็ 22 44 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 45 เนาะค่ะ นี่ค่ะ รูด 2 กับ 8 จับคู่สามตัวมี 428 429 สี่ตัวให้มามี 2849 เนาะค่ะ 2849 เนาะ เพิ่นเอิ้นอีหยังก็วินบ่ วิน เลขวิน จักเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นเว้าเนาะ ส่วนสองตัวให้ก็มี 28 29 22 แล้วก็ 44 เด้อค่ะ FC เอาแนวทางลาวพัฒนาและฮานอยแม่นๆ ของปู่ 40 แล้วก็ปู่ 45 ไปเฮงๆ รวยๆ กันเลยค่ะ วันนี้เนาะค่ะ เป็นหยังวะกล้อง คือเป็นมั่วๆ อยู่ เดี๋ยวมั่วเดี๋ยวแจ้งแม่ มันซูมเองเนาะ นี่ค่ะ เอาได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ FC ทั้งช่องทุกๆคนโชคดีไปนำกันนะคะ ให้แตกทั้งนอยทั้งลาวเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศเด็กน้อยขี้ดื้อสองคนด้วยค่ะ กำลังดื้อค่ะ FC กำลังเว้าหัดเว้า คำแพง ทำไมไม่ไปเล่นกับพี่ยูทูบครับ คำแพงจ๋า แล้วคันจับโทรศัพท์ล่ะ บ่เงยหน้าเบิ่งเลย แต่ว่าบ่อยากให้เล่นหลายดอกค่ะ แต่ค่ะ FC บ่ได้ให้เล่นหลายเนาะ เพราะว่ามีหมู่มาเล่นซื่อๆ เพิ่นก็เลยเอามาเล่นนำเขาค่ะ เอา สุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เพ็ญก็ขอขอบคุณ FC ทั้งช่องเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญทุกๆวันเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจเนาะค่ะ FC ก็อย่าลืมเด้อค่ะ เข้าไปสั่งซื้อตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วได้จ้า ที่บ้านเฮงซับ 88 นะคะ บ้านเฮงซับ 88 และบ้านหมวยรวยซับ 88 เป็นสาขาเดียวกันเด้อค่ะเนาะ แต่ว่าคนละบ้านเนาะค่ะ FC เนาะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะคะ สั่ง 10 ได้ 10 สั่ง 100 ได้ 100 เด้อค่ะ เอา คลิปนี้เพ็ญก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ